ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ แอบเสียงแหบในช่วงแรกนะครับ ก็มาติดตามกันนะครับ วันนี้ก็วันที่ห้านะครับ มีทั้งเหตุการณ์ความโศกเศร้าของดอทนะครับ วันนี้เกี่ยวกับภรรยาที่เสียไป แล้วก็ในเรื่องของทางด้านวันเกิดของสตูนะครับ น้องชายของเอลลี่ด้วย โอเคนะครับ แหมไม่เห็นน้องหมา เรียกก่อนละกันครับ เนี่ยหลบอยู่มุมนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็น ผมก็มาโยนลูกบอลเล่นกับน้องหมาก่อนแล้วกันครับ ก็เป็นวันละสองครั้งแล้วกันนะครับ โยนในมุมที่น้องหมาเก็บได้ง่ายนะครับ โอเค ปึ๊บ จนกว่าน้องหมาจะร้องแล้วผมค่อยเก็บลูกบอลครับ โอเค วางไว้แถวนี้ก่อน จากนั้นก็เรียกน้องหมาอีกรอบหนึ่งครับ เช็คสภาพภูมิอากาศวันถัดไปด้วยนะครับ ว่าจะเป็นสภาพภูมิอากาศแบบไหนนะครับ พรุ่งนี้ก็อากาศแจ่มใสนะครับ แล้วก็เช็คนิดหนึ่งครับ น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ เทศกาลก็อีกนานเลยเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ Harvest Festival นะครับ น่าจะเป็นแบบเอาอาหารมาทำเป็นหม้อชาบูอะไรกินกันแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ติดตามอะไรนิดหน่อยก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้นะครับ ก็ไปลุยกันก่อนแล้วกันครับวาง วางน้องหมาไว้นะครับ แล้วก็วิ่งมาเข้าในส่วนของทางด้านฟาร์มวัวฟาร์มแกะนะครับ มีคนแคระสีฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็คุยทักน้องแกะตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ มาตัวที่ห้ามามุมนี้เป็นตัวที่หกนะครับ ตัวที่เจ็ด มุมนี้ตัวที่แปดครับ ตัวที่เก้า แล้วก็มามุมนี้เป็นตัวที่สิบนะครับ วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับ น้องวัวยังไม่โตเต็มที่ที่จะให้น้ำนมนะครับ มานับตัวที่หนึ่งต่อ ตัวที่สองนะครับ มุมนี้ตัวที่สาม เป็นตัวที่สี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ขยับนิดนึงก่อน เอาใหม่นะครับ ตัวที่ห้า มุมนี้เป็นตัวที่หกนะครับ มุมนี้ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปดนะครับ เก้า แล้วก็ครบสิบตัวนะครับ ใครมีวิธีแบบไหนนะครับ แต่ผมก็นับแบบนี้ตลอดนะครับ ก็ย้ำให้ฟังบ่อยๆเวลาเล่นถึงจุดนี้นะครับ ออกมาไปดูแลน้องม้ากันต่อนะครับ วิ่งมาสำหรับมุมนี้ น้องม้าก็คึกคักดีนะครับ แม้ว่าจะอยู่แต่ในคอกม้า โอเคครับ ออกมาก็ไปดูแลภารกิจภายในฟาร์มของเรานะครับ ในส่วนนี้ ก่อนอื่นก็ไปเก็บทั้งน้ำผึ้งทั้งแอปเปิลแล้วก็ให้อาหารปลานะครับ เป็นปุ่มมันจะ ไปโดนแล้วก็ผิวปากเองนะครับ มีเหตุการณ์ของดอทด้วยนะครับ เดี๋ยวผม จะขึ้นไป บนเขานะครับ ก็เป็นวันที่เขาคิดถึงภรรยาของเขานะครับ ส่วนแอนนี้ก็ไม่ไม่รู้จักความทรงจำของ คุณแม่ด้วยซ้ำไป น่าจะเสียไปตั้งแต่เธอยังเด็กๆนะครับ แต่ว่าสำหรับดอทเนี่ยก็มีความทรงจำนะครับ เกี่ยวกับภรรยาวันนี้ก็เลย อาจจะไม่ได้ไป ทำงานอยู่ในโรงแรมของตัวเองนะครับ ก็ให้ลูกสาวดูแลไปอย่างแอนนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวไปดูเนื้อหากัน เดี๋ยวผมจะเพิ่มเนื้อหานะครับ ตัวละครที่ชอบไปมุมต่างๆ แล้วไปดูบทสนทนาเขา จะได้ตัดต่อลงว่ามีการพูดคุยอะไรบ้าง อย่างวันนี้นะครับ ห้องสมุดเนี่ย น่าจะหยุดวันจันทร์นะครับ เขาก็เลยมี แบบคุยค้างไว้ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้นี้ก็มีการมาชมวิวชมอะไรกับครอบครัวของบาซิลนะครับ ตอนนี้ มาทัก ทางด้านดอทก่อนละกันนะครับ เขาก็บอกว่าวันนี้ เป็นวัน ครบรอบการเสียชีวิตของแม่แม่แอนนะครับ ใน ในหนึ่งวันนี้หรือวันนี้นะครับ แอนเนี่ยก็จะให้ทางดอทเนี่ยพักผ่อนเพื่อ ผ่อนคลายอารมณ์นะครับ ก็เป็นประจำทุกปีอะไรแบบนี้ ก็ฉันขอบคุณเธอสำหรับสิ่งนั้นนะครับ โอเค ผมก็อยากดูบทสนทนาเพิ่มนะครับ เขาก็บอกว่า วันนี้ฉันควรคิดถึงภรรยาที่รักและ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ที่รักของฉันเท่านั้นที่จากไปแล้วนะครับน่าจะประมาณนี้เขาก็มารำลึกนะครับ มุมนี้ก็มาทำเหตุการณ์ให้ดูน่าจะรวบรวมเหตุการณ์ในโรงแรมสำหรับแอนด้วยนะครับเดี๋ยว รวบรวมคลิปในจุดนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ โอเคก็ลงไปครับ ผมมาทำเนื้อหาเพิ่มเติมในส่วนนี้แล้วกันนะครับมาดูว่าเวลาตัวละครอยู่มุมต่างๆเนี่ย เดี๋ยวตัดต่อแยกเป็นช็อตสั้นๆให้ได้ชมนะครับ มาดูที่ทางครอบครัวนะครับของบาซิลก็มาดูที่แมรี่ก่อนละกันครับแมรี่ก็บอกว่าโอ้สวัสดีโดนัทคุณกำลังมองหา อ่า plant นะครับน่าจะเป็นพวก พวกพืชพันธุ์อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับก็เหมือนกับเขาบอกว่ามองมองหาพืชด้วยใช่ไหม ทางอีกรอบหนึ่งนะครับ My father ก็คุยเกี่ยวกับพ่อพ่อของฉัน เอ่อเหมือนกับลากคุณแม่เข้ามาและฉันขึ้นไป บนภูเขาแม้ในฤดูหนาวนะครับ แต่เมื่อหิมะตกเขากลับบอกว่ามันหยุดนะครับ น่าจะประมาณนี้ คุยอย่างละสองครั้งแล้วกัน คุยแอนนาแอนนาก็บอกว่าคุณสามารถรวบรวมสิ่งต่างๆมากมายบน บนน่าจะทับศัพท์ก็คือเป็น Mother Hills นะครับชื่อชื่อเขานี้ ก็ฟันมันมันสนุกนะครับ ทักอีกรอบหนึ่ง เธอก็บอกเกี่ยวกับ การทำแยมนะครับฉันจะทำแยมอีกครั้ง ส่วน บาซิลก็หัวเราะนะครับฮ่าฮ่าแบบนี้นะครับหมู่บ้านนะครับวิลเลจหมู่บ้าน นี้ดีที่สุดนะครับ ถ้าเขาเพิ่มเติมเขา คุณคุณสามารถเห็น พืชหายากมากมายที่เติบโตในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังมีภารกิจที่ต้องดูแลนะครับไปตัดตอไม้แล้วก็เก็บทั้งองุ่นป่านะครับที่อยู่บนเขา จุดนี้อ่ะไหนๆก็ทำเนื้อหาตัวละครที่อยู่มุมต่างๆแล้วนะครับ ก็ลอง ทักทายสำหรับ ก๊อตด้วยดีกว่านะครับเผื่อจะมีเนื้อหาอะไรบนนี้เพิ่มเติม กันบ้างนะครับก็ลองคุยกับเขาดู ก๊อตก็บอกเฮ้ ฉันกำลังมองหา นะครับทรีก็แบบต้นไม้ต้นไม้สำหรับ ทำไม้นะครับแล้วก็เขามองหาของกินด้วยครับ ทักอีกรอบหนึ่งครับ before ก็ก่อนก่อนที่คุณจะจะไป cutting ก็เหมือนกับตัดต้นไม้นะครับ ให้ฉันบอกคุณเรื่องนี้อย่าทำตัว เอ่อเหมือนอะไรนะไร้ความคิด มนุษย์เราได้รับพรจากภูเขานะครับน่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อด้วย ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปช็อตสั้นๆให้ทุกท่านได้ชมแล้วกันนะครับ มาเก็บเห็ดทัฟเฟิลนะครับหรือว่าเห็ดมัตสึทาเกะ แล้วก็วิ่งลงเขานะครับ แต่ก็มี เนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับก็ถือว่าถ้าทำช่องแล้วก็อยาก ทำอะไรดีๆให้ชมครับ ก็อยู่ในช่วง สิบ พี เอ็ม กว่าก็ไม่มีตัวละครอย่าง อย่างแอนนะ แอนน่าจะมาถึงจะเป็นวัน ครบรอบนะครับ ที่คุณแม่ของเธอเสีย ปึ๊บ เดี๋ยวผมเอาใส่ ตะกร้าไว้ก่อน อ่ะ ยืนตรงจุดนิดหนึ่งครับ วิ่งมาตัดที่ตอไม้นะครับ มีทั้งหมด สี่ ตอด้วยกัน เออ ห้า ตอทั้งมุมนี้ ด้านบนจะมีอยู่ทั้งหมดอีก สาม ตอด้วยกันนะครับ รวมไปถึงของป่าเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะบริเวณ ทางด้าน บ้านของก๊อสนะครับ ช่วงเที่ยงแล้วนะครับ ก็มาเก็บ เก็บต่อให้เรียบร้อย ยังไงช่วงเวลาถ้าเกิดพอเหลือแบบนี้เดี๋ยวผมไปสำรวจ บ้านตัวละครนะครับ น่าจะไปบ้านของนายกเทศมนตรีครับ ก็มา เอาของนะครับไปโยนในเล้าไก่ก่อนแล้วกันครับ ปึ๊บก็ใส่ไว้ในกล่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในกระเป๋า เคลียร์ให้เสร็จนะครับ วันนี้มีวันเกิดนะครับของตัวละครอย่างทางด้านสตูนะครับ เดี๋ยวมาเช็คอีกทีหนึ่งว่า ตัวละครอย่างน้องสตูเนี่ยเขามีของชอบเป็นอะไรนะครับ แล้วอะไรที่เรา พอจะ ให้ได้บ้างนะครับ ก็เท่าที่เช็คดูนะครับ ตอนนี้ที่สะดวกก็จะมีทั้งน้ำผึ้งกับองุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียม เดี๋ยวจะเตรียมเป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งแม่ของ ลิเดียนะครับ แม่ของริกก็ชอบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้สำหรับห่อของขวัญด้วย แล้วก็ให้แบบไม่ห่อนะครับ มีไวน์ที่ให้ริก น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวผมคำนวณก่อน ปึ๊บ สองอย่างนี้ก็ให้ครอบครัวทางริกนะครับ อันนี้ห่อ แล้วก็อ่ะองุ่นนะครับ เกือบลืมเลย โอเค วันนี้น่าจะทำเนื้อหาของสมุนไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางครอบครัวของทางด้านแมรี่เนี่ย ก็พากันไปอยู่บนเขาเมื่อสักครู่นี้ ที่ได้เห็นนะครับ ถ้าใครติดตามอยู่ เนื้อหาสำรวจบ้านตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมลองไปสำรวจบ้านของทางด้านนายกเทศมนตรีโทมัสแล้วกันนะครับ เผื่อมีอะไร น่าสนใจกันบ้างครับ ปึ๊บ โอเค ก็มีอะไรสำรวจเยอะแยะนะครับ น่าจะเริ่มจากตู้นี้นะครับ เขาบอก Harris Patrol นะครับ น่าจะเป็น เป็นการสำรวจนะครับ สำรวจ แปลว่าสำรวจเหมือนกัน เหมือนลาดตระเวนอะไรแบบนี้ ไดอารี่ น่าจะเป็นแบบ ไดอารี่ ที่บันทึกเกี่ยวกับการสำรวจต่างๆของทางด้าน แฮร์ริส นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า The village is away เหมือนกับ ความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ จะมีความปลอดภัยเสมอนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาดูมุมนี้ มี โอ้โห มีนายกโผล่มาด้วย นั่นเป็นเพียงนาฬิกาเก่าที่คุณต้องตั้งทุกวันนะครับ มันเก่าก็เลยตั้งเวลาอะไรแบบนี้ มีอะไรบ้างให้สำรวจนะครับ ตู้เย็น อ่ะ มีตู้ตรงนี้ด้วย เหมือนตู้พวกวางจานนะครับ พวก Tupperware อะไรแบบนี้ แต่ว่านี้ Silverware น่าจะเป็นพวก พวกเงิน พวกเครื่องเงิน อ่ะ น่าจะเครื่องเงินแหละนะครับ เขาก็บอกว่า เอ่อ ครั้งเดียวที่ฉันใช้เครื่องเงินนั้นคือเมื่อมี มีแขกมานะครับ ฉันไม่ค่อยกินข้าวที่บ้าน น่าจะประมาณนี้ มีอะไรสำรวจเพิ่ม เดี๋ยวเขาเดินมาก่อน ไม่มีนะครับ โอเค ที่บ้านเขาน่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำรวจให้ทุกท่านได้ ชมไปด้วยกันครับ หมดแล้ว ไปธุระต่อครับ น่าจะมีไปหอของขวัญใช่ไหม เดี๋ยวผมไปหอของขวัญก่อนแล้วกัน เอ๊ะ จะมีวิ่งไปวิ่งมา น่าจะ วิ่งซิกแซกเยอะเลย หอของขวัญก็ห่อเป็นทางน้ำผึ้งแล้วกันครับ ปึ๊บ ก็ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปให้ของขวัญกับ น้องสตูก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปสำรวจ อะไรที่โรงแรมด้วยนะครับ ในวันที่ดอทไม่อยู่เนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างครับ วิ่งมาที่ เดี๋ยวนะ ขอเช็คนิดหนึ่ง ผมก็ไม่อยากให้มีอะไรพลาดนะครับ กลัวไม่ใช่อะไรครับ กลัวลืมนั่นลืมนี่นะครับ โอเค ก็ อ่ะ โอเค เดินมาใกล้ ใกล้หน่อยแล้วกันนะครับ ก็มอบของขวัญให้ก่อนนะครับ มอบของขวัญให้น้องนะครับ ในช่วงวันเกิดแบบนี้ เขาก็เหมือนเขาอยากได้อะไรเนี่ย อันโทรอะไร น่าจะเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า เหมือนไอรอนแมนแบบนี้ โอเค เขาก็ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มี โอเค ให้อีกนะครับ เป็น เป็นองุ่นนะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน เป็นน้ำ น้ำผึ้ง โอเค น่าจะเหลือพอดี ก็สร้างความสัมพันธ์กับตัวละครนะครับ ถึงจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ เราก็เติมความสัมพันธ์กันได้ แล้วก็มาทักคุณยายนิดหนึ่งแล้วกันครับ ผมก็เหลือ น่าจะเหลือไป เหลือไปที่โรงแรมที่แอนอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแอนเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในวันที่คุณพ่อไม่อยู่ หรือว่ามันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวผมไปเช็คดูให้ละเอียดหน่อยแล้วกันครับ คุณพ่อไม่อยู่ด้วยมุมนี้ แอนก็อยู่ในมุมนี้นะครับ ทักทายแอนหน่อยแล้วกัน แอนเขาก็บอกเหมือนกับเขาอุทาน เอ้ย อะไรแบบนี้ มันลำบากนะเวลาที่พ่อฉัน ฉันเลิกงานหรือไม่ได้ทำงานอะไรแบบนี้ ก็บอกโอ้ วันนี้ อ่า ปิด ห้าโมงเย็นนะ นะครับ ถึงเปิดแต่ก็ไม่มีคนขายของให้ใช่ไหม อ่ะ ทักอีกรอบหนึ่ง เธอก็แบบเหมือนทำหน้าเจือนๆเศร้าๆอะไรแบบนี้นะครับ วันนี้ today นะครับ วันนี้เป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของแม่ ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับเธอเลย แต่พ่อของฉันมีนะครับ โอเค ก็มาเติมความสัมพันธ์อะไรนิดหน่อยนะครับ ก็จะได้รวบรวมเนื้อหาตรงนี้ให้ชมครับ น่าจะหมดละ เดี๋ยวผมวิ่งกลับทางนี้แล้วกันก็นำของมาให้บริกนะครับ แล้วก็คุณแม่ของทางด้านบริกด้วย เขาอยู่ข้างนอกไหม อ่า อยู่ข้างนอกจริงด้วย ก็มอบเป็นไวน์ เป็นไวน์ เดี๋ยวสลับกัน ปึ๊บ นะครับ ก็ให้เขาแล้ว แล้วก็ทักทายเขานิดหน่อยครับ อ่ะ เข้าได้นะครับ ส่วนคุณแม่เขาก็เดี๋ยวเราให้เป็นน้ำผึ้งนะครับ จริงๆก็ให้ยาบำรุงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็เท่าที่เรามีก่อนแล้วกัน ถ้าทักต่อน่าจะเป็นพูดคุยการซื้อขายนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทักทายกับทางด้านสาวน้อยคนนี้แล้วกัน โปปุรินะครับ โอเค ก็น่าจะหมดเนื้อหาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรยาวเกินไปนะครับ เป็นกระชับแบบสั้นๆนะครับ จะได้ติดตามว่าเออมีทำ ถ้าจะทำงานหาเงินอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าก็อยากทำเนื้อหาอื่นๆนะครับ ประกอบลงช่องไปด้วยจะได้มีอะไรให้ได้ติดตามแบบนี้ครับ น่าจะหมดภารกิจแล้ว เดี๋ยวผม อุ้มน้องหมาก่อน โอเค แล้วก็ไปดูที่ ฟาร์ม ฟาร์มไก่ว่าเขาดูแลเสร็จยังครับ ก็ยังไม่เข้ามาเลย งั้นเดี๋ยวผมเอาน้องหมาไปเก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยววิ่งมาช่วยเขาเก็บนิดหน่อยครับ อีกตัวหนึ่งก็วิ่งวนอยู่ พรุ่งนี้หน้ามันเทศหรือว่ามันญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าจะโตนะครับ คำนวณจากวัน ปุ๊บก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผม มาดูมุมนี้ก่อนแล้วกันครับ ก็ช่วยเขาเก็บไข่ดีกว่า จะได้ รวดเร็วนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้เขา ให้อาหารไก่ไปก่อน ดินไม่ ไม่ ไม่ตรงจุดเนี่ยผมก็หยิบไข่ไก่ไม่ขึ้นนะครับ โอเค ได้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ อีกมุมนะครับ เอามาลงให้เรียบร้อย แหมคนแคระ ชอบแอบมาแบบนี้ แล้วก็มาให้อาหารไก่นะครับ ปึ๊บ อ๋อ หยิบผิด ดูแล้วคนแคระน่าจะเดินวนอีกนาน ผมว่า อ่า เขาน่าจะวางไหม โอเค ก็ผมก็เกินมาหนึ่งอัน ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาตัวละครไป ไปพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็เนื้อหาน่าจะประมาณนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณด้วยสำหรับการติดตามนะครับ โอเค วันนี้ผมขออนุญาตเช็ค อ่ะ สล็อตนิดหนึ่ง วันนี้ผมกลัวมีการผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวบันทึกไว้ที่ สล็อตที่สี่แล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็ทำการ บันทึกคลิปนะครับ ผ่าน Memory Game โดยตรงแบบนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีมีความสุขประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอครับ วันนี้สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ